ดาราสาวสายตลกเฮฮาแถมยังสายบุญอีกด้วย และยังศรัทธาในองค์พญานาคมากจนถวายตัวเป็นลูกศิษย์อย่างเต็มตัวสำหรับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ดาราที่ดวงดีสุดๆเพราะถูกหวยแทบทุกงวด แต่ละงวดถูกลอตเตอรี่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ใบเลยทีเดียว เพราะเธอเชื่อว่าเป็นเพราะองค์พญานาคให้โชคให้ลาภ ล่าสุดเฟี้ยวฟ้าวได้โพสต์ขณะไปขอพรเรื่องโชคลาภณศาลแม่ย่าธานีแต่ทำให้ต้องอัศจรรย์ใจมาก เพราะมีงูเลื้อยเข้ามาในศาลพอดีเธอจึงได้โพสต์คลิปและเขียนข้อความระบุไว้ว่าผู้ที่อยู่ในคลิปนี้ตั้งใจมาขอพร เรื่องลูกๆและเรื่องโชคลาภเลยอัศจรรย์ใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีงูเลื้อยที่แม่ย่าธานีและในครั้งนี้พรที่กัลยาณมิตรขอนั้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสำเร็จผลเป็นจริงทุกประการจึงได้มาแก้บนตามสัจจะที่ให้ไว้เดินทางมาอีกครั้งทั้งครอบครัวเพื่อกราบไหว้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้าและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ย่าธานีหน้าถ้ำพญานาคทุกๆตระกูลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรใดที่สำเร็จต่อลูกหลานผู้นั้นจงยึดมั่นในสัจจะที่ให้ไว้ทั้งกายวาจาจิตตังเพื่อลูกหลานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยสารสร้างเศียรพญานาคทุกๆตระกูลหน้าถ้ำต่อไปให้สำเร็จในเร็วพลันด้วยพลังบุญที่ผ่องใส ที่งดงามน้อมจิตขอพรเนื้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ย่าธานีเทพแห่งผู้โปรยทรัพย์ยิ่งลูกหลานเพียรดีคิดดีจิตดีแม่ย่าโปรดเมตตาต่อลูกหลานมานักต่อนักเจ้าคะท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความศรัทธาในองค์แม่ย่าธานีพร้อมส่งอีโมจิพนมมือรัวๆและร่วมสาธุสาธุ กันเป็นจำนวนมากหลายๆคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ต่างก็ขอพรไปพร้อมกับสาวเฟี้ยวฟ้าวขอให้มีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วยเทิร์น